สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับวันนี้ผมจะได้มาแนะนำเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม การเทรดออปชั่นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่เรียกว่า quotex นะครับหากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับ โบรกเกอร์ quotex สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับการลงทุนความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับแน่นอนการลงทุนกับ ออปชั่นเรามีความเสี่ยงสูงแน่นอนนะครับที่ผมได้มาแนะนำวันนี้นะครับผมไม่ได้มาชี้ชวนชักนำให้เพื่อนๆนะครับเกิดการลงทุนนะครับเนื่องจากว่าการลงทุนในตลาดออปชั่นมีความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับหากเพื่อนๆมีการศึกษาข้อมูลนะครับมี Money Management การการบริหารจัดการลงทุนนะครับมีวินัยในการเทรดการเข้าทำกำไรนะครับย่อมสามารถที่จะอยู่ในตลาดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มั่นคงนะครับสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับแพลตฟอร์มของ quotex มีอะไรบ้างนะครับสำหรับแพลตฟอร์ม quotex นั้นนะครับถือว่าเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่มีนวัตกรรมในการลงทุนที่ชาญฉลาดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ต้องการสมัครสมาชิกนะครับสามารถสมัครบัญชี demo ได้เลยนะครับโดยบัญชี demo นะครับของ quotex นี้นะครับจะเป็นเงินทดลองให้เพื่อนๆนะครับทำการศึกษาการเทรด นะครับการเทรดการทำกำไรนะครับโดยทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า quotex นะครับมีอะไรบ้างนะครับก็คือ quotex นั้นนะครับถือว่าเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่มีการส่งสัญญาณ interface ในการเทรดที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับแล้วก็สัญญาณโดยรวมนะครับค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับแล้วก็สามารถใช้ indicator ต่างๆได้เลยนะครับแล้วก็มีการส่งคำสั่งได้อย่างรวดเร็วนะครับผมสำหรับหากเพื่อนๆนะครับต้องการทำเงินให้มากขึ้นนะครับสามารถใช้ indicator ต่างๆนะครับโดยสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับราคาวิ่งนะครับขึ้นหรือว่าวิ่งลงนะครับนี้ก็จะเป็นในส่วนของเป็นอัตราส่วนต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ quotex นะครับมี app นะครับผ่านมือถือนะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ในส่วนของ Google Play นะครับหรือว่า App Store Play Store ได้เลยนะครับผม สามารถโหลดได้ในรูปแบบต่างๆนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ จะเริ่มต้นในการเทรดนะครับสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับโดยสามขั้นตอนด้วยกันนะครับก็คือขั้นตอนที่หนึ่งการลงทะเบียนนะครับโดยในที่นี้นะครับเพื่อนๆสามารถเปิดได้ทั้งบัญชีทดลองแล้วก็บัญชีจริงนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการฝึกฝนนะครับการทดลองเทรดนั่นเองนะครับจากบัญชี ทดลองเทรดนะครับที่ทาง quotex ให้ จำนวนเงินในการเทรดนะครับเป็นบัญชีทดลองนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็คือไม่มีความเสี่ยงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ฝาก ฝากและเทรดนะครับ สามารถฝากได้นะครับ ขั้นต่ำประมาณ สิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์นะครับผมแล้วก็สามารถเทรดในตลาดนะครับ ตลาดมากกว่า สี่ร้อยสิบ ตราสารนะครับ แล้วก็ด้วยทุนขั้นต่ำเพียง สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ วิธีการสมัครและการใช้งานนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกที่เปิดบัญชีลงทะเบียนนะครับ หรือว่าเปิดบัญชีทดลองนะครับ ในที่นี้เราจะเปิดบัญชีทดลองนะครับ เพื่อนๆคลิกที่เปิดบัญชีทดลองนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆคลิกที่เปิดบัญชีทดลองนะครับ ก็จะแสดงหน้าในส่วนของแพลตฟอร์ม quotex ขึ้นมานะครับผมผมขอขยายหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ได้ผมทำการขยายหน้าจอแล้วนะครับ โดยในส่วนของ quotex นะครับ จะแนะนำในการเทรดในการเข้าทำกำไรนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะครับ เพื่อนๆสามารถรู้ในขั้นตอนต่างๆได้นะครับ โดยคลิกที่ดำเนินการต่อนะครับดำเนินการต่อมันก็จะ บอกนะครับระบุขั้นตอนที่หนึ่งถึงขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ การเคลื่อนที่ของราคานะครับ เป็นไปในทิศทางไหนนะครับ แล้วก็เป้าหมายนะครับ เป้าหมายของคุณนะครับ การอ้างอิงข้อมูลจากกราฟคุณต้องการพยากรณ์ให้ทางราคาเปลี่ยนแปลงราคาในอนาคตนะครับ ขึ้นหรือว่าลงนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถกดซื้อขึ้นนะครับ หรือว่ากดซื้อลงนะครับ ตามการคาดการณ์ของเรานะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สามนะครับก็คืออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพลตฟอร์มนะครับ เวลานะครับ timer ในการเทรดนะครับ การตั้งเวลาซื้อขายนะครับผม แล้วก็การลงทุนจำนวนเงินลงทุนกี่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เพื่อนๆสามารถกำหนดได้นะครับ อันนี้ระยะเวลาซื้อขายนะครับ สิบสามจุดสามสาม นะครับ ก็คือถ้า เวลามันหมดที่ สิบสามจุดสามสาม นาทีนะครับ Position Order ก็จะทำการปิดให้ท่านโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจำนวนเงินลงทุนนะครับ ต้องการเงินลงทุนเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็กรอกไปนะครับต่อไป อันดับสี่นะครับ ก็คือการวางแผนในการเทรดนะครับ ว่าหากเพื่อนๆคาดการณ์ว่ามันจะขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ทำการกดซื้อขึ้นนะครับ เพื่อนๆคาดการณ์ว่ามันจะลงก็เพื่อนๆก็ทำการกดซื้อลงนะครับผม โอเค แบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผมคาดการณ์ว่ามันจะขึ้นนะครับ ผมก็กดซื้อขึ้น Position Order ก็จะทำการเปิดให้ผมโดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่นี้ผมลงที่บัญชีทดลองไว้ที่ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ โดยใช้ระยะเวลาปิดนะครับ ระยะเวลาปิดประมาณ เอ่อประมาณ สิบสามจุดสามสี่ นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ ระยะเวลา ในการปิดในการซื้อขาย ระยะเวลานะครับ รอจนกว่านะครับปิดตัวนะครับ อีกประมาณ สิบเจ็ด วินาทีนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการกดซื้อลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเทรดนะครับ การเปิด position order นะครับ ผมลงไปอยู่ที่ สิบ เอ่อ หนึ่งพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับผม เดี๋ยวประมาณ สี่ วินาทีนะครับ จะทำการปิด position order นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ทำการปิด position order เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนตอนนี้ผมยังไม่ได้กำไรนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของแผงสินทรัพย์นะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถนะครับ เลือกสินทรัพย์ต่างๆได้นะครับ กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็เลือกสินทรัพย์ตลาดต่างๆได้นะครับ ถ้าเป็น โอ ซี ที ก็คือเป็น เป็นตลาดวันหยุดนะครับ ของประเทศนั้นๆนะครับ คู่เงินนั้นๆนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกในส่วนของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ผมเลือกในส่วนของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบทเรียนสุดท้าย โอเค ตอนนี้ผมอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับตอนนี้เรามาที่บัญชีทดลองนะครับ บัญชีทดลองนะครับ ตอนนี้ราคากราฟได้ ทำการกลับลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเวลาซื้อขายนะครับ เวลาซื้อขาย การเทรดแบบรอเปิดนะครับ อันนี้ก็คือตั้งเวลาล่วงหน้านะครับ ในการเทรดแบบรอเปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิบเจ็ด สิบสาม เพื่อนๆสามารถบวกระยะเวลาในการซื้อขายได้นะครับ ว่าเพื่อนๆต้องการระยะเวลาซื้อขายประมาณเท่าไหร่นะครับในนี้ผมลองบวกไปที่ สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง นะครับ ผมคาดการณ์ว่ามันจะขึ้นนะครับ ผมก็เปิดกด position ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ position order ก็ทำการเปิดให้ผมโดยอัตโนมัตินะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด นาทีนะครับ หาก หากหมดระยะเวลาซื้อขายตามเส้นนี้นะครับ position order ในการ เปิดปิดก็จะปิดให้ผมนะครับ โดยตัวเลขกำไรหรือว่าขาดทุนนะครับ ถ้าเป็นกำไรนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า มันจะมีเครื่องหมายในส่วนของเครื่องหมายถ้าเป็นสีเขียวนะครับ แสดงว่าเราได้กำไร ถ้าเป็นสีแดงแสดงว่ากราฟไปที่ทางตรงกันข้ามนะครับ ที่เราทำการเปิด position ซื้อขึ้นนั่นเองนะครับ หากเราซูมเข้ามานะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ time frame หนึ่งนาทีนะครับ หากเพื่อนๆจะขยายมาอยู่ time frame ห้า นาทีก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือ time frame ในที่นี้นะครับ การแสดงของกราฟแท่งเทียนแต่ละแท่งนะครับ ที่ time frame ห้า นาที ห้า นาที ห้า นาที แท่งละ ห้า นาทีนั่นเองนะครับ หรือว่าแท่งละ สิบห้า นาทีนะครับ เรามาดูแท่งละ สิบห้า นาทีก็จะเห็นนะครับ การเคลื่อนที่ของราคานะครับ ในที่ สิบห้า นาที หรือว่า สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาทีก็จะเห็นการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำอะไร สามารถสมัครได้นะครับ แล้วก็ฝากขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม